วันนี้ แหวนเพชรฉันเอาผัวฉันคืนมา หนูไม่ได้เป็นกระเทย มีคนบอกว่าหนูเป็นกระเทย หนูไม่ได้เป็นกระเทย หนูเป็นผู้หญิงแต่ไม่เชื่อ ดูบัตรประชาชนดิ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับช่องของ warkyrie อีกแล้ววันนี้จะมาบอกข่าวสารการลง
Oh my god!
ทะเบียน Closed Beta 3.0 ของ
What is that?
Microvolts Recharged
Wow.
หรือที่ทุกคนเป็นภาพจำของวัยเด็กที่เป็นเกมชื่อว่า Toywars นั่นเองนะคะ ซึ่ง Closed Beta เนี่ยเปิดให้ลงทะเบียนถึงวันที่ 19 กรกฎาคมนะคะ แล้วก็เปิดให้เล่นวันที่ 21 นี้ ซึ่งดีใจมากๆเลยนะคะ ping จะเท่าไหร่นู่นนี่นั่น เป็นเกมที่รอมานานมาแบบ 5 ปีแล้วนะคะ ได้มีโอกาสได้ทำเป็นสตรีมเมอร์แล้วก็อยากเล่นเกมนี้ด้วยนะคะ เกมนี้นะคะยังเพิ่มฟังก์ชันในการปรับความไวในการซูม sniper นะคะ แล้วก็เพิ่มตัวเลือกของความรายละเอียดเนาะ ใครคอมแรงคอมจึ้งอะไรก็เลือกได้เลย แล้วก็สามารถอ่านหรือพิมพ์ภาษาไทยภายในเกมได้ ซึ่งมันจึ้งมากๆ มันเหมาะกับคนโง่แบบฉันค่ะ เกมจะอยู่บนแพลตฟอร์ม Steam นะคะ อย่าลืมล็อกอินเกมที่บนแพลตฟอร์ม Steam ให้เรียบร้อยนะคะ เนี่ยนะคะก็ apply ไปเลย เดี๋ยวเรามากรอกอีเมลกันเลยนะคะ นี่กรอกอีเมลเลย แล้วเราก็ submit เลย นี่ อันนี้เราลงทะเบียนไปแล้วเนาะ ง่ายแบบง่ายจริงๆอ่ะ แม่เกม Microvolts Recharged นะคะ มีอีเวนต์ให้เล่นนะคะ คืออีเวนต์ที่เราเข้าไป Steam ล็อกอินอะไรให้เรียบร้อย แล้วเราก็ตั้งเกม Microvolts Recharged ว่าเป็นสิ่งที่ฉันอยากได้ ก็คือเกมนี้คือสิ่งที่ฉันอยากได้ ถ้าครบ 100,000 เขาก็จะแจก sniper นะคะ 50,000 ก็จะแจก Gatling นะคะ 40,000 ก็จะแจก rifle นะคะ ตอนนี้ก็ complete ไปแล้วก็คือ 30,000 นะคะ ได้ใบ clover โง่ๆเอาไปไล่ตีหัวแม่มึงค่ะอีดอกทองเอาละค่ะเราก็ไม่อยู่ในส่วนของรีวิว skin ตัวละครชุดต่างๆบ้างเดี๋ยวเราไปดูตัวแรกเลยเอมิเรียนะคะ ที่เปลี่ยนชื่อจากเอลิเซียนะคะ นี่ ชุดทหารเคยเห็นแล้วในทอมอแบบเจิงอีดอกชุดนี้เขาน่าจะ create เองแบบใหม่ฉันอาจจะเปลี่ยน main ก็ได้นะนี่ชุดเดิมปกสวย ชุดเนี้ยลูกคุณหนูเคยเห็นแล้ว ชุดนี้อุบาททรงผมก็ไม่เข้ากันเวอร์ชุดนี้แบลชุดนี้แบลมากแม่เอาจริง ชุดนี้ไม่เคยเห็นนะหรือว่ามีมะเคยมีไหมไม่รู้จำไม่ได้แต่สวยฉันชอบ ต่อไปเราจะดูนะโอมินะคะ ที่เปลี่ยนชื่อเป็นซินดี้นะคะ สวย ไม่มีความ match อะไรทางนั้นเลยอีดอกเต้นเต้น แบลโอ้นี่เขาแต่งให้นาโอมิแกงมากนะ มันเป็นตัว main ของกระเทยหลายๆคนนะ เอาจริงของชะนีของกระเทยหลายๆคนนะเสื้อผ้ามันเยอะกว่านี้มาก แต่งได้อุบาทมาก ชุดแต่งงานนะเจิ้งเลิกดีแต่งตัวดีๆดีต่อไปเป็นใครนะคะ ตัวผู้ชายที่ผู้ชายชอบเล่นกันเยอะที่สุด ชุดคาวบอย นึกว่าเลียวมะอีดอกชุดนี้ตลกหาแกงนะ ชุดเจ้าบ่าว เอ็ดเลียเวอร์ชุดนี้ดูดีนะ แต่ผมอะผมแกงอะไรขนาดนั้นนะ ใครเป็นสไตลิสต์ฉันอยากรู้ ต่อไปเราจะไปดูตัวแม่ตัวมัมทิงเกิลที่เป็นแพนโดรานะคะ แพนโดราต่อไปเป็นตัวแม่ตัวมัมตัวมารดาตัวสูตินารีตัวคลอดบุตรนะคะแพนโดราตัวกระเทยสุดๆ อุ๊ยแล้วสักกลางหน้าอกอ่ะ อุ๊ยหีเคลมากกีเคลสุดๆ อีดอกชุดอะชุดแรงอะไรขนาดนั้นนะอีดอก เออ นมนมนมว้ายอีดอก ชุดกระเทยมากดูก็รู้ว่ากระเทยเล่นอีดอก เอออันนี้เคยเห็นแต่โอ้ยอีดอกเสื้อจึ้งนะ อันนี้เคยเห็นแล้วแต่คือสวยชอบ อันนี้เป็นชุดที่เขาทำใหม่ซึ่งอุบาทมาก <laughs> เออสวยก็สวย เอาไทยเราไม่ตรงกัน ชุดนี้เคยเห็นแล้วเลยเนาะแต่เราจะดูโซฟีเทียกันนะคะ ว่าตัวแม่เขาขโมยชุดซินดี้อีกแล้ว เออ ผมช็อกโกแลตค่ะใครยังจำได้ก็คือผมนี้คือผมช็อกโกแลตชุดนักบุญ นักบุญยังไงโปเวอร์ ชุดนี้ไม่เคยเห็นเลยสวยมาก สาวน้อยหมวกแดงหนูน้อยหมวกแดงใดๆว่าเคยเห็นจำไม่ได้แต่สวย ฉันชอบมันน่ารักดีมันแบวเออเลิกชุดเนี้ยเลิกก่อนเลิก เออผมนี้ฉันมีนะคะในเซิร์ฟหลักตอนนั้นนะมันแบวเออ เลิกค่ะชุดวันสงกรานต์หายไปก่อน เอาละค่ะก็จบไปแล้วกับการชี้แจงในเรื่องของต่างๆ ของช่อง warkyrie นะคะ การลงทะเบียนเกม Microvolts Recharged นะคะ Closed Beta 3.0 นะคะ ยังไงก็อย่าลืมมาเล่นกันนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ จะไม่พลาดคลิปไหนๆเลย แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย